อันเดี๋ยววันนี้เฮาจะมาอู้กั๋นเรื่องอาหารนะคะ เมื่อกี้หมอเปิ้นบอกว่าสารอาหารตี้สำคัญสำหรับกระดูกสองตั๋วมีหยังพ่องก่อเจ้า แคลเซียมกับวิตามินดีเนาะ ละสองตั๋วเนี่ยมันอยู่ตี้ไหนพ่องเนาะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาแนะนำนะคะ อันนี้คืออะหยังเจ้า ฮู้กั๋นก่อ อาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่เนี่ยค่ะ เป๋นอาหารตี้จ๋ำเป๋นสำหรับทุกเพศทุกวัยเนาะเจ้าเนาะ ในอาหารหลักห้าหมู่ก็จะมีหมู่ 1 โปรตีน หมู่ 2 คาร์โบไฮเดรต หมู่ 3 เกลือแร่ หมู่ 4 วิตามิน แล้วก็หมู่ตี้ 5 จะเป๋นไขมันนะคะเนาะ อันนี้เป๋นขั้นอาหารพื้นฐานสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยเนาะเจ้าเนาะ ต่อไปสไลด์นี้จะเป๋นโภชนบัญญัติสำหรับผู้สูงอายุเนาะเจ้าเนาะ อันนี้กรมอนามัยเปิ้นแนะนำไว้นะคะ กรมอนามัยเปิ้นแนะนำว่าในผู้สูงอายุอะค่ะ หนึ่งมื้ออาหารควรจะได้ฮับอะหยังพ่องนะเจ้าเนาะ จะต้องมีข้าวกล้อง มีป๋า ประเภทโปรตีนก็จะเป๋นเน้นป๋า ไข่ เนื้อสัตว์บ่ติดมันนะเจ้าเนาะ กิ๋นผักผลไม้เป๋นประจ๋ำ ดื่มนมวันละ 1 ถึง 2 แก้วนะเจ้าเนาะ น้ำวันละ 8 แก้ว อาหารหวานมันเค็มลดนะคะ งด แล้วก็ลดก๋านดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่นะคะ อันดูแลเรื่องน้ำหนักตั๋วนะเจ้าเนาะ เต้าใดเถิงจะปอนะเจ้าเนาะ 1,200 มิลลิกรัม เอาง่ายๆ เลยค่ะ ในหนึ่งมื้ออาหารของเฮานะเจ้าเนาะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป๋นหน้าต๋ารูปร่างจานอาหาร ตึงวันนี้ อสม. กิ๋นจาอี้ก่อเจ้า กิ๋นจาอี้ก่อ ข้าวหนึ่งส่วนเนาะ โปรตีนหนึ่งส่วน ผักกึ่งจาน อสม. กิ๋นจาอี้ก่อ บ่ใจ้นะคะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเวลาเฮาไปถาม กิ๋นจิ๊นกึ่ง กิ๋นข้าวหนึ่ง กิ๋นผักหนึ่งนะคะ บ่ถูกต้องเนาะ อันนี้จะเป๋นสัดส่วนอาหารตี้ถูกต้องตี้จะต้องได้ฮับก๋านแนะนำต๋ามนี้นะคะ ในส่วนของหนึ่งจานตรงนี้นะคะ ในส่วนของข้าวแป้ง โดยเฉลี่ยจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 20 มิลลิกรัมเนาะเจ้าเนาะ ถ้าเป๋นโปรตีนในหนึ่งส่วนคือตรงนี้จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 10 มิลลิกรัม ก็คือ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ในผักสองส่วนของจานนี้นะคะ ผักสุก 4 ทัพพีจะมีแคลเซียมโดยเฉลี่ยประมาณ 50 มิลลิกรัมนะเจ้าเนาะ ผลไม้หนึ่งส่วนก็คือประมาณ 6 ถึง 8 ชิ้นคำ เวลาเฮาอ้าปาก เอาเข้าปากแบบงามๆ เนาะ บ่ใจ้โม่มอี้เนาะ ถ้าโม่มนั่นมันล้ำ เปิ้นหื้อ 6 ถึง 8 ชิ้นคำต่อหนึ่งมื้ออาหารนะเจ้าเนาะ เพราะว่าบางคนเปิ้นจะว่าเป๋นโรคเบาหวานป้า เปิ้นว่าหื้อกิ๋นทุเรียนได้ 6 ถึง 8 ชิ้นอี้แน่ โม่มเอาเป๋นภูเปิ้นนะอี้แน่ บ่ได้นะคะ เปิ้นว่า 6 ถึง 8 ชิ้นคำงามๆ อี้เนาะเจ้าเนาะ ตรงนี้คือเครื่องปรุงรส 2 ช้อนชา จ๋ำเป๋นต้องมีก่อ ในมื้ออาหารเฮานึ่งจ๋านเนี่ย ถ้าเฮาบ่เติมอันนี้ได้ก่อเจ้า บ่ได้เนาะ ต๋อนนี้มันเป๋นอันอาหารหมู่ตี้ 6 ไปเหียละเนาะ ถ้าบ่ใส่ก็บ่ได้เหียละ เครื่องปรุงหมู่นี้มีอะหยังพ่องก็ ห้ากะปิ น้ำป๋า น้ำต๋าล หยังเนาะ ซอสซีอิ๊ว มันก็จะ ถ้าบ่ใส่ก็จะกิ๋นผักบ่ดาย ผัดกับน้ำมันก็บ่ได้แหม ก็ต้องเติม แต่ว่าก็จะแนะนำหื้อกิ๋นอยู่ตี้ 2 ช้อนชานะคะ ในตั๋วของเครื่องปรุงตั๋วเนี่ยก็มีแคลเซียมอยู่ตวยนะ โดยเฉลี่ยประมาณ 30 มิลลิกรัม มาจากไหน น้ำป๋าก็จะมีป๋าเล็กป๋าน้อย ถูกก่อคะเนาะ ถ้าเป๋นซอสหอยก็จะเป๋นประเภทในหอยอย่างเงี้ยก็จะมี แต่โดยเฉลี่ยนะคะ แต่เดี๋ยวต้องกิ๋นบ่เกิน 2 ช้อนชาต่อวันนะ เดี๋ยวเมย์แนะนำแหมกำนะเจ้าเนาะ อันนี้โดยเฉลี่ยในนึ่งมื้ออาหารโดยประมาณแล้ว ถ้ากิ๋นอาหารแบบธรรมดาตี้บ่ได้แบบต้องมีแคลเซียมสูงๆ เหมือนหมอแนะนำว่าจะต้องกิ๋นป๋าเล็กป๋าน้อยนะ จะต้องกิ๋นเขียด จะต้องกิ๋นนม ต้องกิ๋นงาดำ อี้แน่เนาะ กิ๋นบ่าดอกบ่าดาย ผัดผักบ่าดาย ใส่หมูใส่ไก่ เฮาก็จะได้แคลเซียมเฉลี่ยอยู่มื้อละประมาณ 100 ถึง 150 มิลลิกรัมนะคะ ต่อนึ่งมื้อ เพราะฉะนั้นถ้าเฮากิ๋นบ่ดายบ่ดายเนี่ย เฮาก็จะได้แคลเซียมอยู่ตี้ประมาณ 450 มิลลิกรัมต่อ 1 วัน ซึ่งมันบ่เพียงพอเนาะเจ้าเนาะ ถ้า 450 มิลลิกรัมบ่เพียงพอ เฮาเยียะจาใดดี ต้องมีอาหารเสริมตั๋วนี้ เดี๋ยวเมย์ก็จะแนะนำแหมกำนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาจะเลือกกิ๋นอาหารหยังตี้จะมาเสริมหื้อมันมากกว่า 450 มิลลิกรัมต่อ 1 วัน หื้อมันเถิง 1,200 นะเจ้าเนาะ ในส่วนของหมวดหมู่ข้าวแป้งนะคะ ข้าวแป้ง 2 ทัพพี หันก่อเจ้า ข้าวเจ้าเนาะ 2 ทัพพีนะ จะมีแคลเซียมอยู่ 3.6 มิลลิกรัม ถ้าเฮาเลือกกิ๋นข้าวกล้องจะมีอยู่ 32.4 มิลลิกรัมนะเจ้าเนาะ ถ้ากิ๋นข้าวนึ่งมีแคลเซียม 8.4 แต่ถ้ากิ๋นข้าวเหนียว ข้าวนึ่งตี้เป๋นแบบข้าวกล้อง ข้าวเหนียวดำน่ะ จะเป๋นอยู่ 31 กำนี้เฮากลับบ้านเฮาจะกิ๋นข้าวหยังดี ข้าวกล้องดีกว่าเนาะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะแนะนำหื้อผู้สูงอายุกิ๋นข้าวกล้อง เมื่อกี้โภชนาบัญญัติเปิ้นก็แนะนำหื้อผู้สูงอายุกิ๋นข้าวกล้องนะคะ เพราะในข้าวกล้องมีแคลเซียมสูง มีสารอาหารอย่างอื่นตี้เป๋นประเภทวิตามินต่างๆ เยอะกว่าข้าวขาวนะคะเนาะ ในอันนี้เมย์ยกตั๋วอย่างมาก็จะข้าวโพด เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมเส้น ขนมจีนบ้านเฮาก็มีแคลเซียมนะคะ เพราะฉะนั้นในอาหารทุกชนิดทุกประเภทมีแคลเซียม แต่เพียงว่ามีเยอะมีน้อยแตกต่างกั๋นไป เพราะฉะนั้นกำนี้เฮาก็แนะนำคนเฒ่ากิ๋นข้าวกล้องนะคะเนาะ ฝั่งขวามือนี่จะเป๋นแคลเซียมตี้สูงในประเภทข้าวแป้งนะคะ ก็จะมีสาคูเม็ดเล็ก สาคูเม็ดเล็กตั๋วนี้ก็คือจะเหมือนสาคูตี้เฮาเอาไปเยียะขนมหวานนะจ๊ะ เนาะ ขนมหวานเนี่ยเป๋นสาคูไส้หมู สาคูข้าวโพด สาคูเผือกอย่างนะคะเนาะ เฮาอาจจะกิ๋นอยู่ 2 ทัพพี ก็คืออาจจะได้ขนมหวานถ้วยเล็กๆ หนึ่งถ้วยนะคะ บ่ต้องใส่กะทิก็ได้เนาะเจ้าเนาะ อั้นไขมันสูงแหมเมาะ นะคะ มันเทศสีเหลือง อันนี้แม่จริมปลูกหลายเนาะ มันมีก่อ มันเหลือง หัวมันมีก่อ เอาไปปิ้งก็ได้เนาะ กิ๋นบ่าเจ๊าอุ่นๆ หน้าหนาวนะคะ เอาสักหนึ่งหัว เฮาก็ได้แคลเซียม 88.2 มิลลิกรัม เผือก เส้นบะหมี่นะคะ ป๋ายข้าวเจ้านี่อาจจะเซาะหากิ๋นยากหน้อยเนาะ มันจะเป๋นน้อยๆ เหมือนข้าวเซาะหากิ๋นยาก ถ้ากำนี้เวลาคนเฒ่าเปิ้นจะกิ๋นก๋วยเตี๋ยว เฮาก็จะแนะนำเปิ้นกิ๋นเส้นบะหมี่ดีกว่าเนาะอุ้ยเนาะ อี้แหละ อันก็เส้นบะหมี่มีแคลเซียมอยู่ 54.6 แต่ถ้าเส้นเล็กเส้นใหญ่ตี้กิ๋นบ่ได้ ตี้กิ๋นทั่วไปก็จะมีอยู่ 9.1 ก็ค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารทุกชนิดถ้าเฮาเลือกกิ๋น มันก็จะมีแคลเซียมตี้สูงขึ้นนะคะเนาะ แต่ถ้าวันมื้อใดเฮาเซาะหาบ่ได้ วันนี้บ่มีข้าวกล้อง หากิ๋นข้าวสวยก็ได้ ก็ได้เหมือนกั๋นค่ะ เฮาก็ไปทดแทนตั๋วอื่นนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนของข้าวแป้ง 2 ทัพพี แนะนำหื้อกิ๋นเป๋นข้าวกล้องนะเจ้าเนาะ ต่อไปในส่วนของโปรตีน หนึ่งส่วนของจานข้าวนะคะ หนึ่งส่วนของจานข้าวก็คือ 4 ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะคือช้อนตั๋วนี้นะคะ ตี้กิ๋นบ้านเฮานะเจ้าเนาะ เวลาเฮาตักก็ตักหื้อมันหมอกเปียงขอบจ๊อน หื้อได้กิ๋นอยู่ 4 ช้อนโต๊ะต่อหนึ่งมื้อ มันถึงจะได้แคลเซียมต๋ามตี้เมย์จะแนะนำนี่เนาะเจ้าเนาะ ในส่วนของถ้าเป๋นเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัวปกติ มันจะมีแคลเซียมอยู่ตี้ประมาณ 3.4 มิลลิกรัมนะคะ ต่อ 4 ช้อนโต๊ะนะเจ้าเนอะ ถ้าเป๋นตระกูลป๋าเนาะ ตี้หมอแจ้งเมื่อกี้นะคะ จะเป๋น หันก่อ ป๋าตะเพียน 4 ช้อนโต๊ะ มีตึง 81.9 ก่อน หันก่อ กำนี้เฮากิ๋นป๋านะคะเนาะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเปิ้นแนะนำหื้อเน้นประเภทป๋า มันย่อยง่ายโตยแคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็มีไขมันชนิดดีนะคะเนาะ ถ้าเป๋นมันหมูอย่างเอี้ยก็จะเป๋นไขมันตี้เปิ้นฮ้องว่าบ่ค่อยดีเต้าใดเนาะ บ่เต้าป๋านะคะเนาะ เมื่อกี้หมอบอกแล้ว ป๋าซาดีนอันดับหนึ่ง ใน 4 ช้อนโต๊ะ ป๋าซาดีนจะมีอยู่ 866 บ่ใจ้ว่าปิ๊กไปบ้านไปซื้อป๋ากระป๋องมาตุ๋น บ่ได้เน่อ <laughs> วันนึ่ง ติ๊ดนึ่งอะ ติ๊ดนึ่งกิ๋นป๋ากระป๋องเหียสักสองคาบ อย่างอี้ก็ได้จ้า แต่บ่ใจ้ว่าจะกิ๋นตึงวันตึงวัน เฮาเสริมอย่างอื่นนะคะ กิ๋น พยายามกิ๋นหื้อมันหลากหลาย อย่างป๋าตะเพียนเนี่ยมันจะก้างน้อยเนาะ เฮาก็อาจจะเอาไปลาบหรือเอาไปทอดบ้างๆๆ เนาะ ทอดกรอบๆ มันก็จะกิ๋นได้ทั้งก้างเหมือนกั๋นจ้า กุ้งฝอย ปู เขียดเนาะ หอยโข่ง ป๋าเล็กป๋าน้อย อี้แหละจ้า กุ้งฝอยนี่เฮาไปเยียะหยังได้พ่องนี่เจ้า เอาไปแป๋งกุ้งเต้น ป๋ามันก็ดิบก้าเนาะ เฮาแป๋งสุกดีกว่าเนาะ <laughs> เนาะ เฮาแก๋งใส่ตูนอี้กั๋นเนาะ เอาไปแอบเนาะ แอบสูนป๋าเล็กป๋าน้อยอี้เนาะเจ้า ถ้าถามว่ากิ๋นกุ้งเต้นมีประโยชน์ก่อ ได้แคลเซียมนะเจ้า แต่อาจจะได้พยาธิไปตวยนะเจ้าเนาะ เพราะมันเป๋นอาหารดิบเนาะ เจ้า ต่อไปนะเจ้า ในส่วนของผักสุกนะคะ ผักสุก 4 ทัพพีเนาะเจ้าเนาะ ในหนึ่งมื้ออาหาร 4 ทัพพี คือทัพพีตั๋วนี้กิ๋นเถิงกั๋นก่อเจ้ามื้อนึ่ง เถิง บางคนว่าบ่เถิง บ่ต้องใส่พูนขนาดนี้ก็ได้นะคะ เวลาสังเกตหื้อตักแล้วก็หมอกหื้อมันเปียงขอบทัพพีเนาะเจ้าเนาะ ในหนึ่งมื้อควรจะได้ 4 ทัพพีนะคะ ถึงจะเพียงพอนะเจ้าเนาะ 4 ทัพพีตั๋วนี้เลือกกิ๋นอะหยังดีฮาเนาะ ในบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมมีก่อเจ้าบ้านเฮา มีเนาะ มะหนุนบ้านเฮามีก่อ หัวปี๋มีก่อจ๊ะ ผักละมีก่อ ผักแคบ หยวกกล้วย มะเขือกรอบ ถั่วฝักยาว ผักกาดเขียว หน่อไม้ ผักเหือด นี่ ยกมานี่ ครัวบ้านเฮาตึงนั้นเนาะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮากิ๋นกับข้าวเมืองบ้านเฮาก็คือไฮแคลเซียมนะเจ้าเนาะ แต่ต้องกิ๋นหื้อได้เถิงสี่นะ อย่างแก๋งมะหนุน แก๋งปี๋ นี่นะเนาะ แก๋งหยวกนะเจ้าเนาะ นี่ แต่ฝั่งด้านขวามือสังเกตนะเจ้าเนาะ อันนี้สะแล มีก่อเจ้าบ้านเฮา มีอยู่เนาะ สะแลนี่ พอลูกกิ๋นสะแลคาบเดียวได้ไปกึ่งนึ่งแล้วเฮ้อเนาะ จาก 1,200 ได้ตึง 600 ป๋ายเนาะ เพราะฉะนั้นแก๋งสะแลนะคะ มะขามฝักอ่อนนี่ส่วนใหญ่เปิ้นจะเอาไปต๋ำเนาะ เอาไปต๋ำ จะมะเขือพวง ถั่วลันเตาก็เอาไปผัด คะน้าก็เอาไปผัดก็ได้ค่ะ ถ้าคาบเนี่ย มื้อเนี่ยเฮากิ๋นแก๋งแค ใส่เขียดอี้นะเนาะ ถือว่าเป๋นอาหารไฮแคลเซียมชั้นดีเลยนะจ๊ะ เพราะแก๋งแคเนาะ ถั่วฝักยาว มะเขือกรอบ นี่ มะเขือพวงเนาะ แม่นหมดนะเจ้าเนาะ ไฮแคลเซียมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอาหารเมืองบ้านเฮาปลอดภัยและก็ปลอดสาร รวมถึงไฮแคลเซียมตวยเจ้า ต่อไปถ้าในส่วนของผลไม้นะเจ้าเนาะ ผลไม้หนึ่งส่วน 6 ถึง 8 ชิ้นคำนะคะ จะมีแคลเซียมอยู่เต้าใด มันตกไปหน่อยนะเจ้า จ่องแรกนี่จะเป๋นมะไฟ มะไฟบ้านเฮามีก่อจ๊ะ จ่องตี้สองจะเป๋นมะแก๋ว มะแก๋วฝรั่งนะเจ้าเนาะ ต่อไปเป๋นลองกอง เป๋นกล้วยน้ำว้า มังคุด ละมุด มะกล้วยเตดเนาะ ส้ม กล้วยหอม มะม่วงสุก มะม่วงสุกนี่ไฮแคลเซียมแต๊ แล้วก็ ไฮน้ำต๋าลเน่อเจ้าเน่อ บอกคนเฒ่านะ เปิ้นชอบเอาข้าวนึ่งเนี่ยเนาะ กิ๋นกับมะม่วงสุกเนี่ยเนาะ บ่ใจ้ก้าคนเฒ่าว่าเฮาก็มัก มันเหมาะข้าวเหนียวมะม่วงอี้เนี่ยเนาะ ไฮแคลเซียมแต๊ แต่ว่าน้ำต๋าลจะถามหานะจ๊ะ แต่ว่าอย่างตี้แจ้ง ถ้ากิ๋น 6 ถึง 8 ชิ้นคำ ผลไม้ ถ้าเป๋นผลไม้ตี้หวานๆ เช่น ทุเรียน หรือว่ามะม่วงสุก หรือว่าอะหยังตี้มันหวานๆ แหมเนี่ย ก็คือกิ๋น ต้องกิ๋นน้อยกว่า 6 ชิ้นคำอะค่ะ คือประมาณ 6 ชิ้นคำ แต่ถ้าผลไม้ตี้มันบ่ค่อยหวานก็จะเป๋นอย่างมะก๊วยเตด ลองกองอย่างเอี้ย ก็กิ๋นได้ 8 ชิ้นคำนะคะ เฮาก็ต้องลดสัดส่วนกั๋นต๋ามนั้นเนาะเจ้าเนาะ มะขามหวานนี่อันดับหนึ่งของผลไม้ไฮแคลเซียม บ้านเฮามะขามหวานมีก่อเจ้า แปงก่อจ๊ะ ก็แปงอยู่เนาะ แต่ว่าเปิ้นหื้อกิ๋น 6 ถึง 8 ชิ้นคำ ก็คือมื้อละฝักเนาะ เนี่ย ถ้านึ่งฝักก็ได้ 141 ฝักนึ่งก็บ่เถิงก้าเนาะ 10 บาทเนาะ หันก่อก็ได้แล้วนะเจ้า ไฮแคลเซียม มะขามเทศ เสาวรสเนาะ ถ้าเสาวรสก็ประมาณหนึ่งลูกนะคะ จะมีแคลเซียมอยู่ 45 มิลลิกรัม ลูกหว้า เงาะ เนี่ยค่ะ ฝั่งขวานี่จะเป๋นไฮแคลเซียมของในส่วนของผลไม้เนาะเจ้าเนาะ ต่อไปเป๋นเครื่องปรุง เมื่อกี้ตี้เมย์บอกเครื่องปรุงทำไมต้องบ่เกิน 2 ช้อนชา เพราะถ้าเกิน เพราะเปิ้นบอกว่าในเครื่องปรุงมีแคลเซียมตวย อันเฮากิ๋นนักๆ บ่ดีกะ จะได้ไฮแคลเซียม แต่ในเครื่องปรุงมีโซเดียมนะเจ้า โซเดียมคืออะหยังเจ้า ฮู้กั๋นก่อ โซเดียมคือเกลือเนาะเจ้าเนาะ ถ้าบ้านเฮาจะคือเกลือ เอาง่ายๆ คือเกลือ แต่ว่าถ้าทางการแพทย์เปิ้นจะฮ้องโซเดียม แต่ตั๋วโซเดียมเนี่ยจะมีโซเดียมตี้แบบว่าเป๋นชนิดโซเดียมเค็ม โซเดียมหวาน แล้วก็โซเดียมบ่มีรสนะเจ้าเนาะ มาดูกั๋นนะคะ อย่างซอสหอยนางรม 2 ช้อนชาเนี่ยจะมีโซเดียมอยู่ 172 มิลลิกรัมนะคะ ผงฟูตั๋วนี้เก็มก่อเจ้า เกยกิ๋นก่อ เกยหันผงฟูก่อจ๊ะ ตี้เปิ้นใส่ในขนมปัง เวลาเฮากิ๋นขนมปังมันเก็มก่อเจ้า บ่ค่อยเก็มเนาะ ในผงฟูนะคะ สังเกตว่าโซเดียมก็สูงเหมือนกั๋นเนาะ ในส่วนของตั้งแต่เต้าเจี้ยว ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว ซอสหอย สังเกตว่าเนี่ยค่ะ โซเดียมจะต่ำเนาะ แต่ถ้าเป๋นน้ำป๋า น้ำป๋าฮ้า ผงชูรส ผงปรุงรส กะปิ เกลือ โซเดียมจะสูงหรือเกลือจะสูง เพราะฉะนั้นเวลาเฮาปรุงรส หรือว่าจะแนะนำหื้อผู้สูงอายุปรุงนะคะ จะแนะนำหื้อใจ๊เป๋นตั๋วซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง เต้าเจี้ยว แตนมากกว่านะคะ เพราะดูจากปริมาณโซเดียม หันก่อเจ้า ถ้าเครื่องปรุงเนาะ อันเนี้ย 1 ช้อนชา เครื่องปรุง 1 ช้อนชา ซอสหอย 1 ช้อนชา มีโซเดียมอยู่ 172 แต่ถ้าคนเฒ่าเลือกมาใส่ ผงชูรส 1 จ๊อนกะ มีโซเดียม 600 ซึ่งเยอะไปกว่าห้าหกเต้า ถูกก่อเจ้า มีผลเสียต่อร่างกาย โซเดียมเนี่ยจะทำหื้อมีผลต่อโรคประจ๋ำตั๋วของเปิ้น ก็คือเบาหวาน ความดันทั้งหลายนะคะ ไตเนาะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาอาจจะแนะนำหื้อเปิ้น อุ้ยใส่ซอสหอยเอาเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสถั่วเหลืองเอา อี้เนี่ย ถ้าเฮาไปหาเปิ้นตี้บ้าน หันเครื่องปรุงอันตังลุ่มนี่เป๋นเกลือ กะปิ ผงชูรสอย่างเนี่ย เฮาก็บอกว่า อันนี้เบาได้เบาเน่อ อี้เนี่ยเนาะ ใส่ตังบนนี่เอาเจ้า อี้เนี่ย ฝั่งขวามือคือตั๋วตี้สามารถทดแทนรสเค็มได้นะคะ เพราะเปิ้นจะฮ้องว่าเป๋นเครื่องเทศนะเจ้าเนาะ ก็คือเป๋นเครื่องตี้ช่วยปรุงรสชูรส อย่างยำไก่อย่างเงี้ย เฮาอาจจะลดปริมาณของหมู่นี้ลง แล้วใส่หมู่นี้เข้าไป ทำหื้อมันมีกลิ่นช่วยชูรส ทำหื้อความอยากอาหารเยอะขึ้น แถมได้แคลเซียมตวย หันก่อเจ้า ใบมะกิ่ว ใผจะไปกึ๊ดว่าใบมะกิ่ว 100 กรัม 1 ขีดก็ประมาณสักหลายอยู่นะเนาะ ปุ้นน่ะ แต่ว่าเฮาอาจจะบ่ต้องกิ๋นเถิงวันละขีดก็ได้เนาะ มี 1,600 แต่ถ้าเฮากิ๋นได้ใบมะกิ่ววันละขีด เฮาได้แคลเซียมเกิน 1,200 เลยนะจ๊ะ หันก่อ แล้วเนี่ยจะได้หื้อกิ๋นได้ เมนูบ้านเฮาใส่ใบมะกิ่วก็มีนะ หลายอย่าง มันก็จะ ถ้าอย่างเมนูเฮาทอดป๋า จากปกติเฮาทอดบ่ได้เนาะ เฮาไปเด็ดใบมะกิ่วเนี่ย เอามาทอดตวย เหมือนเป๋นป๋าสมุนไพร มันก็จะ เฮาก็จะได้ใบมะกิ่วกิ๋นเข้าไปตวย เฮาก็จะได้ไฮแคลเซียมจากทั้งใบมะกิ่วทั้งป๋าทอด ถูกก่อจ๊ะ เฮาสามารถเลือกกิ๋นได้ ผักแคเนาะ ผักไผ่ อันนี้ก็เอาไปหมักหมู ลูกผักชี โหระพา ขมิ้น หอมแดง อย่างหมู่เนี้ยค่ะ จะมีแคลเซียมตวย ถ้าเฮาเลือกใส่เครื่องเทศผสมลงไป จะทำหื้อความอยากอาหาร หรือก๋านกระตุ้นในก๋านกิ๋นอาหารเนี่ยดีขึ้น เยอะขึ้นนะเจ้าเนาะ เฮาได้มื้ออาหารนึ่งมื้อแล้ว เมื่อกี้ตี้เมย์บอกไปเนาะค่ะเนาะ กิ๋นอะหยังถึงจะได้ไฮแคลเซียมจาก 450 ถ้ากิ๋นตี้เมย์บอกไป เสริมไปเป๋นข้าวกล้อง เป๋นประเภทป๋า เป๋นผักพื้นเมืองบ้านเฮาอย่างนี้เนาะเจ้าเนาะ มันก็จะเกิน 450 เฮาอาจจะได้ถึงประมาณ 600 ต่อ 1 วันนะคะ เฮาอาจจะได้ 600 ต่อ 1 วันแล้ว กำนี้เฮาจะเสริมด้วยอะหยังแหม เมย์มีสามตั๋วช่วยค่ะ ถึงจะได้ 1,200 ตั๋วแรก งาดำ 1 ช้อนโต๊ะต่อ 1 วัน จะมีแคลเซียมอยู่ 145 มิลลิกรัม เนี่ยจะได้หื้อกิ๋นแคลเซียมได้วันละ 1 ช้อนโต๊ะ แคลเซียมงาดำนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ เมย์แนะนำว่า แนะนำผู้สูงอายุว่าหื้อซื้องาดำมาคั่วเนาะเจ้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็ตำ เอาใส่ในแอ็บ ใส่ในกระปุก วางไว้บนโต๊ะเนาะเจ้าเนาะ มาเจ๊ามาเปิ้นกิ๋นข้าวกับไก่กะ กิ๋นข้าวกับป๋ากะอี้เนี่ย เฮาก็หื้อเปิ้นจิเหียหน้อย เหมือนเปิ้นจิน้ำพริกอย่างอี้นะคะเนาะ เนาะ เฮาอาจจะตักหื้อเปิ้น 1 ช้อนโต๊ะ อี่แม่วันนี้กิ๋นตะอี้เน่อ อย่างอี้นะเจ้า แต่ถ้าเปิ้นได้เยอะกว่า 1 ช้อนโต๊ะก็ดีนะคะ แต่ถ้ากิ๋นเยอะเกินไป เกิน 3 ช้อนโต๊ะต่อ 1 วันก็บ่แนะนำ เพราะว่า ในงาดำตั๋วเนี่ยก็จะมีไขมันตวยนะคะ มันก็จะได้เป๋นไขมันชนิดดี แต่อาจจะแบบว่าได้รับเกินไป ร่างกายก็จะบ่เหมาะสมอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะแนะนำอยู่ตี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะเนาะ ต่อ 1 วัน เฮามาดูงาดำบดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะมี 145 มิลลิกรัม งาขี้ม่อน งาขาว งาอย่างอื่นกิ๋นได้ก่อ กิ๋นได้ แต่ว่าแคลเซียมจะน้อยกว่านะคะ ถ้างาดำแคลเซียมจะสูง งาดำบ้านเฮาเซาะซื้อยากก่อเจ้า อ๋อ บ่ยากนะเนาะ ต๋อนเนี้ยก็หน้า มันก็จะหน้างาเนาะ ก็เอามาคั่วเนาะ คั่วเก็บไว้ แล้วก็ตำใส่กระป๋องวางไว้บนโต๊ะ ซอสซีอิ๊วน้ำป๋า ขวดน้ำป๋าตี้เกยวางบนโต๊ะ แนะนำเปิ้นว่าแม่เอาลงเหีย ป้อเอาลงเหีย เอาแอ๊บนี่ดีกว่าเนาะ เฮาอาจจะอุยเกลือไปสักหน้อย หรือใส่น้ำต๋าลไปสักหน้อยอี้นะคะเนาะ หื้อเปิ้นได้กิ๋นแล้วมีรสชาติ มันก็จะอร่อยขึ้น แต่บ่ใจ้ว่าเอาไปคลุกเยอะเกินก็บ่ดีนะเนาะ เหมือนข้าวแดงงา ข้าวนึกงาอี้นะเนาะ บ้านเฮาเปิ้นเยียะกั๋นนะจ๊ะเนาะ อันนี้จะเป๋นตั๋วซีเรียลบาร์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเดินทางต่างจังหวัด ถ้าวันเนี้ยบ่ได้พกไป มีต๋ามร้านสะดวกซื้อขาย ตั๋วนี้จะเป๋นตั๋วแยมนะคะ ต๋อนนี้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับงาดำจะออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าตี้เป๋นตั๋วน้ำมันเม็ดงาดำอะหยังหมู่นั้นน่ะ ตี้เขาโฆษณาว่าแคลเซียมสูงอย่างหมู่เนี้ย ก็คือราคาก็จะสูงตวย เพราะว่ามันเกิดจากก๋านสกัดเย็นเนาะเจ้าเนาะ แต่ถ้าถามว่ากิ๋นตั๋วนี้ก็มีค่าเต้ากั๋นนะจ๊ะ แนะนำเป๋นกิ๋นตั๋วนี้ได้ของสด แล้วเฮาก็จะได้กิ๋นกับสารอาหารอย่างอื่นตวย เพราะเฮากิ๋นกับข้าวตวยนะเจ้าเนาะ ตั๋วตี้นึ่งผ่านไป ตี้แนะนำหื้อเสริมคืองาดำ ตั๋วตี้สองคือไข่ไก่ แนะนำหื้อเปิ้นกิ๋นวันละหนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟองจะมีแคลเซียมอยู่ 65 มิลลิกรัม ต้องหื้อได้อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองนะคะ จะไปทอด ต้ม ตุ๋น แก๋ง ผัด หยังก็ได้หมดอะเนาะ เอาสูนเข้าไปในมื้อกับข้าวเนาะเจ้าเนาะ ตั๋วต่อไป ตั๋วเสริมตี้สามก็คือนม อย่างตี้หมอแจ้งเมื่อกี้นะคะ นมหนึ่งกล่องมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 300 มิลลิกรัมนะ ถ้าเฮาได้ตั๋วนี้แล้ว 600 เนาะ ได้นมแหมแก้วเป๋น 900 900 1,000 1,200 หันก่อเจ้า มันก็จะโดยประมาณก็จะพอดี แต่ถ้าวันไหนเฮากึ๊ดว่าเฮากิ๋นข้าวบ่น่าจะเถิงฮะ นมสองกล่องก็ได้ค่ะ เช้าหนึ่งกล่อง แล้วก็เย็นหนึ่งกล่องนะเจ้าเนาะ แต่ถ้าวันใดเฮากึ๊ดว่า เออ น่าจะเพียงพอละ ก็นมวันละกล่องก็ได้ กิ๋นพร้อมมื้ออาหารนะคะ นมหนึ่งกล่องเนาะ บ่ได้กิ๋นต๊องว่างนะเจ้า ถ้ากิ๋นต๊องว่างมันก็จะขับออกไปทางปัสสาวะหมดเนี่ย กรดในกระเพาะอาหารก็จะย่อย โปรตีนจะเสื่อมนะคะ ในนมจืดมีแคลเซียม 300 ถ้านมผ่องมันเนยก็จะมีเยอะหน้อย 320 นะคะ นมผ่องมันเนยตั๋วนี้ก็จะเป๋นนมตี้เปิ้นสกัดเอาไขมันออกนะคะ ก็จะเหลือแต่เป๋นส่วนนมตี้มีคุณประโยชน์นะคะ ถ้าคนผู้สูงอายุคนไหนตี้เปิ้นมีปัญหาเรื่องไขมันอย่างเอี้ย จะแนะนำหื้อเป๋นนมผ่องมันเนยนะคะ นะ ถ้าในส่วนของนมจืดกับนมผ่องมันเนยตั๋วเนี้ย ผู้สูงอายุบางคนกิ๋นบ่ได้ กิ๋นแล้วลุต๊อง กิ๋นแล้วอืดต๊อง เฮาก็จะแนะนำเป๋นตั๋ว นมถั่วเหลืองนะคะ ในนมถั่วเหลืองก็จะมีแคลเซียมอยู่ แต่อาจจะปริมาณบ่เพียงพอ เฮาต้องเสริมด้วยนมถั่วเหลืองงาดำ ต๋อนนี้ต๋ามท้องตลาดมีขายเยอะเนาะเจ้าเนาะ นมถั่วเหลืองสูตรงาดำ อาจจะบ่ต้องแนะนำเป๋นยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี่ ก็คือเดินไปร้านสะดวกซื้อตั๋วไหนเป๋นนมถั่วเหลืองผสมงาดำตั๋วนั้นนะคะ มันจะมีแคลเซียมสูงกว่านมถั่วเหลืองปกติ ถ้าเวลาเฮาซื้อหื้อผู้สูงอายุ เฮาอาจจะต้องเป๋นเนี่ย นมถั่วเหลืองผสมงาดำ ก็อาจจะเลือกเป๋นตั๋วตี้น้ำต๋าลน้อยตวยเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าเปิ้นจะกิ๋นทุกวันเนี่ย วันละอย่างน้อยนึ่งกล่อง นึ่งกล่อง นึ่งกล่อง ถ้าเฮาเลือกเป๋นนมแบบหวานมา เปิ้นก็เพิ่มน้ำต๋าลไปตึงวัน ตึงวัน ตึงวัน มันก็สะสม มันก็บ่ดีแหมนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะแนะนำเป๋นตั๋วกิ๋นนมจืด หรือว่าเป๋นนมถั่วเหลืองตี้รสจืดนะคะ อย่างตี้หมอบอกก็คือ อาจจะไปซื้อต๋ามร้านตี้เปิ้นมีขายต๋ามรถเข็นอย่างเงี้ยเนาะ ตี้เปิ้นเนี่ย เฮาอาจจะมีงาดำบดอยู่ตี้บ้าน ซื้อนมถั่วเหลืองถุง 3 บาท 5 บาทนะคะเนาะ เอาตี้บ่ต้องผสมครีมเทียมหื้อแม่เน่อ อี้แน่ เฮาก็มาตักงาดำตี้บ้านใส่ก็ได้เนาะเจ้าเนาะ มันก็จะเป๋นไฮแคลเซียมเข้าไปนะคะ โยเกิร์ตนะคะ สังเกตว่าตี้เมย์ยกมาจะมีน้ำมะพร้าว ก็น้ำมะพร้าวก็มีแคลเซียม น้ำใบเตย 1 ช้อนโต๊ะ ตั๋วนี้นี่คือน้ำใบเตยคั้นสดๆ นะคะ เฮาอาจจะเอาน้ำใบเตยตั๋วเนี้ยไปผสมในข้าวนึ่ง เวลานึ่งข้าว เวลาหุงข้าว เฮาก็ได้แคลเซียมเพิ่ม ข้าวก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยเนาะเจ้าเนาะ เวลาเฮาทอดป๋าทอดหยัง สังเกตว่าบางร้านเปิ้นจะเอาใบเตยใส่ลงไปในน้ำมันตี้ทอดตวยก็ได้ จ้วยทำหื้อกลิ่นของอาหารหอมขึ้น ถ้าเฮาเอาตั๋วเนี้ยไปดัดแปลง อาจจะทำหื้อมีแคลเซียมเพิ่มในป๋านะคะเนาะ อาจจะบ่เยอะแต่ก็ต้องมีนะเจ้าเนาะ และแหมอย่างเมื่อกี้จะมีใบมะกรูดนะคะ เฮาอาจจะเจ๊าๆ เวลาหนาวๆ นะคะ กดน้ำอุ่นฮ้อนๆ เอาใบมะกรูดซอยฝอยๆๆ หย่อนลงไปในน้ำนะคะ มันจะลักษณะคล้ายชามะกรูดนะเจ้าเนาะ ก็คือแคลเซียมอาจจะบ่สูงเต้ากับเฮากิ๋นใบมะกรูดนะคะ แต่ว่าแคลเซียมตั๋วเนี้ยเป๋นสารตี้สามารถละลายได้ในน้ำ ถ้ามันเจอน้ำฮ้อนนะคะ มันจะละลายเอาแคลเซียมออกมา เฮาก็อาจจะจิบระหว่างวัน หรือว่าจิบต๋อนเจ๊าๆ สักหนึ่งแก้วก่อนไปทำงานนะคะ มันก็กลิ่นของใบมะกิ่วก็จะหอมตวยนะเจ้า เสร็จแล้วครบหนึ่งมื้ออาหาร ได้ข้าว ได้หมู ได้ผัก ได้ผลไม้ มีเครื่องปรุง สามอย่างนี้อาจจะบ่ต้องกิ๋นพร้อมกั๋นในหนึ่งมื้อก็ได้นะเจ้าเนาะ แล้วแต่จะไปเฉลี่ยในมื้อใด แต่ใน 1 วันขอหื้อได้แหมสามอย่างนี้เสริมเข้าไป มันก็จะครบ 1,200 นะเจ้าเนาะ เฮาได้สารอาหารแคลเซียมครบ 1,200 แล้ว ต่อไปเฮาต้องเยียะหยังก่อ สังเคราะห์วิตามินดีเนาะเจ้าเนาะ บ่ดีลืมแนะนำผู้สูงอายุนะคะ เสริมสร้างประสิทธิภาพการดูดซึมแคลเซียมด้วยแสงแดดเนาะเจ้าเนาะ แสงแดดตั๋วเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ทำหื้อสังเคราะห์วิตามินดีออกมา วิตามินดีตั๋วเนี่ยจะเป๋นตั๋วตี้ไปพาแคลเซียมมาใช้งาน ถ้าเฮากิ๋น กิ๋นอย่างเดียวแต่บ่มีวิตามินดี ก็คือก็ขับออกตางปัสสาวะหมดนะคะ อย่างตี้หมอแจ้งมื้อก็คือเจ๊ากับเย็นนะคะ อาจจะมีก๋านออกก๋ำลังก๋ายด้วยก๋านเดินเบาๆ หรืออย่างเงี้ย ต้องเดินก๋างแดดนะคะ ตี้มีแดด แต่บ่ใจ้ว่าแดดจ๊าดๆ นะ มาเจ๊าก็อาจ ถ้าเป๋นหน้าหนาวก็แดดสักประมาณ 8-9 โมงอี้ก็ได้จ้า 30 นาที คนเฒ่าเปิ้นบ่ได้ไปไหนอยู่แล้วเนาะ เปิ้นอยู่บ้านบ่ดาย ก็แนะนำหื้อเปิ้นใส่เสื้อแขนสั้นนะเจ้าเน่อ ใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็บ่ดีใส่ถุงตี๋นถุงมือ ซุบหมวกปิดหน้าอี้บ่เอานะ แสงแดดบ่กระทบผิวนะคะ ก็สังเคราะห์วิตามินดีบ่ได้อยู่ดีเนาะ บ่ดีไปปกคลุมหมดนะคะ สังเกตนะ ใส่เตียวขาสั้น รองเท้านะคะ ต้องดูเรื่องรองเท้าตวยนะ เวลาบางทีเดินแล้วมันจะมื่นเนาะเจ้าเนาะ เมนูอาหารแนะนำก็จะมีแก๋งแคเนาะ ยำหน่อใส่งาดำ อันนี้เป๋นซ่ามะเขือเนาะ แอ๊บป๋าเล็กป๋าน้อย อันนี้เปิ้นต๋ำน้ำพริกอีฮวก อันนี้ต๋ำน้ำพริกมะขาม อันนี้ต๋ำน้ำพริกจี้หีด อันนี้ส้มผักใส่งาดำ อันนี้ก็จะเป๋นพวกประเภทแมลงทอด เขียดทอด แล้วก็ใส่ใบมะกิ้วแหมน้อยนะคะ เนาะ ตั๋วนี้ก็อาจจะเอามาเสริม ในส่วนของอาหารมีไปแนะนำมาแล้ว มีประมาณนี้ มีอะหยังสอบถามพ่องก่อเจ้าเกี่ยวกับอาหาร มีอะหยังสงสัยก่อเจ้า ถ้าบ่มี เดี๋ยวเมย์จะมอบไมค์หื้อหมอแหมรอบนึ่งนะคะ หมอเปิ้นอาจจะขออู้หยังเพิ่มเติมจ้ะ